เราควรยุ่งเพื่อสร้างความฝัน ไม่ใช่เราทำงานยุ่งจนเราลืมความฝัน สวัสดีนะครับ พี่กิ่ง Sangad Pinyokwan ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่เราแกะรอยหนังสือคนสำเร็จนะครับ ตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของคุณทอมธนีดีลาพรนะครับ คือเป็นบทที่สองแล้วนะครับ บทที่สองว่าด้วยเรื่องลืมอะไรไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงเราลองมาฟังกันดูนะครับ ตอนที่คุณทอมอยู่ปีหนึ่งมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สาม ตอนนั้นก็เท่มากนะครับ คุณทอมก็มีความฝันครับว่าสักวันหนึ่งครับก็อยากจะได้ขับรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นความฝันของเด็กวัยรุ่นนะครับ แต่พออยู่ปีสี่ก็มีโอกาสไปฝึกงานอยู่บริษัทหนึ่ง และได้รู้รายได้ของพนักงานที่นั่นนะครับ ทำให้ความฝันที่อยากจะได้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สาม ก็เริ่มลดความฝันของตัวเอง เพราะว่าลดราคา สามจุดหก ล้าน แต่รายได้แค่หลักหมื่น ก็คงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเวลาล่วงเลยผ่านไป คุณทอมก็ลืมแล้วล่ะครับว่าตัวเองมีความฝันเรื่องอะไร จนกระทั่งมี บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ออกมา ตอนนั้นเนี่ยคุณทอมก็นึกได้ว่าเคยฝันอยากได้รถรุ่นนี้ ซึ่งหลายคนเวลาไปทำงานก็อาจจะเริ่มลืมไปว่าตอนเด็กๆ ตอนที่เราเรียนหนังสืออยู่เราเคยมีความฝันอะไรบ้าง แต่พอทำงานปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มพบความจริงว่าสิ่งที่เราได้มามันคงสร้างความฝันไม่ได้ จนกระทั่งหลายๆคนก็ลืมความฝันไป เหมือนนิทานเรื่องหนึ่งครับที่คุณทอมได้เล่าให้ฟัง มีหลานคนหนึ่งก็อาศัยอยู่กับยายในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งหลานคนนี้ก็จะชอบออกไปเที่ยวสนุกสนานสม่ำเสมอเลย แล้วก็จะไม่ค่อยตั้งใจเรียน ซึ่งยายเองก็จะพยายามปรามไว้ทุกครั้งที่ยายบ่นยายปรามครับ หลานก็จะบอกว่าอะไรนักหนายายเนี่ยเรียนก็หนักสอบก็ไม่ได้ขอไปเที่ยวบ้าง คืนหนึ่งเมื่อหลานกลับมาบ้านก็เห็นยายกำลังก้มหาอะไรบางอย่างอยู่ที่เสาไฟฟ้า แล้วหลานก็ถามยายว่ายายหาอะไรเดี๋ยวผมช่วยไหม ยายก็บอกว่าเนี่ยพอดียายทำเข็มเย็บผ้าตกหล่น ก็เลยหา หลานก็ช่วยหาแต่หายังไงไม่เจอ หลานก็เลยถามว่ายายยายแน่ใจนะว่ายายอ่ะทำเข็มเย็บผ้าหล่นที่นี่ ยายเลยบอกว่าอ๋อไม่หรอกยายอ่ะหล่นทำหล่นไว้ที่ห้องนอน แต่ตรงเนี้ยมันมีไฟฟ้ายายก็เลยมาหาจุดที่มันสว่าง หลานพอได้ยินแบบนั้นก็เลยแบบขำกิ้งเลย ยายจะบ้าปะเนี่ย เนี่ยยายอะทำเข็มเย็บผ้าหล่นอยู่ในห้องอะแต่ต้องมาดูที่สายไฟฟ้ามันจะหาเจอได้ยังไง ยายก็เลยบอกว่า ยายก็ทำเหมือนหลานไง หลานน่ะทำความสุขหล่นหายในห้องสอบ แต่หลานก็ไปหาความสุขอยู่ที่ผับที่บาร์ พอได้ฟังแบบนั้นนะครับ หลานก็รู้สึก สำนึกผิด รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำความสุขหล่นหายที่ห้องสอบแต่กลับไปหาอีกที่หนึ่ง เหมือนเหมือนกับชีวิตของเราอะครับ บางทีเรามีความฝันเราอยากได้อะไรบางอย่าง แต่บางทีเราก็เลือกทำงานอะไรบางอย่างที่มันไม่สามารถตอบโจทย์ความฝันได้ เพียงเพราะว่ามันมีแสงสว่างนิดนึงที่เราคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ได้ จนเวลาล่วงเลยไปบางครั้งนะครับ ผ่านมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรือบางคนอาจจะทำงานจนเกษียณ คนส่วนใหญ่ก็จะพยายามหลงลืมความฝัน แล้วก็ทำมันตกหล่นไประหว่างทางที่เราทำงาน อย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกครับ วันนี้เราควรจะทำงานให้ยุ่งเพื่อสร้างความฝัน แต่เราก็ไม่ควรจะทำงานจนยุ่ง แล้วเราลืมความฝันของเรา ในบทต่อไปหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณทอมก็จะค่อยๆให้พวกเราค้นหาความฝันได้เจอ เดี๋ยวยังไงลองติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ